ดูข่าวดังและข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์สแกนข่าวประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีคุณผู้ชมหลายคนถามมาว่า ตอนนี้ก่อนที่จะมีคนละครึ่งเนี่ย ทางแอปเป๋าตังเปิดให้กู้เงินนะครับ โดยจะยืมเงินสดได้ ห้าพัน บาทเลยนะ จริงหรือไม่น้องสตางค์อ่ะ เดี๋ยวสตางค์ไปตามข่าวแล้วก็มาสแกนให้ละกันนะครับ ก่อนที่จะมาสแกนข่าวครับ พ่อแม่พี่น้องครับ สามารถไปพูดคุยหรือว่าไปถามข้อมูลกับสตางค์ได้ข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมทางไลน์ได้นะครับ ตอนนี้สตางค์มีไลน์แล้วนะ ไปเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือว่าพิมพ์ at sign ตามด้วยสตางค์มีเดีย อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ไปพูดคุยกันได้จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยสตางค์ได้รับข้อมูลมาแล้วจากทางธนาคารกรุงไทยนะครับ ก็สงสารธนาคารเหลือเกินนะครับ ธนาคารบอกว่าเป็นข้อมูลปลอมครับ ไม่มีการมีสินเชื่อหรือว่านโยบายสินเชื่อผ่านแอปเป๋าตังแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยลือมาทุกปี ลือมาทุกเดือนนะฮะ แล้วล่าสุดเนี่ยลือมาบอกว่ายืมเงินสด ห้าพัน บาทไม่มีครับ สำหรับโครงการที่ผลิตแอปเป๋าตังหรือว่าสร้างแอปเป๋าตังขึ้นมาเนี่ยก็คือเป็นการให้คนไทยเนี่ยใช้เงินโดยผ่านแอปเป๋าตังโดยไม่ต้องมีบัญชีเงินฝากก็สามารถได้ แล้วค่อยโอนเงินเข้าบัญชีอีกทีก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างสังคมไร้เงินสด รวมถึงแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นช่องทางที่รับนโยบายต่างๆจากทางรัฐบาล ไม่มีการให้ยืมเงินแต่อย่างใด ดังนั้นคลิปนี้เคลียร์ชัดสแกนข่าวนะครับว่าข่าวที่ให้ยืมเงินเป็นข่าวปลอมครับ หากพ่อแม่พี่น้องคนไหนไปได้ข่าวอะไรมาแล้วอยากสตางค์สแกนข่าวว่าจริงหรือไม่จริง คอมเมนต์มาข้างล่างได้ หรือว่าจะไปถามใน ไลน์ ได้นะครับ ด้วยการเพิ่มเพื่อนสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ พิมพ์ at sign ตามด้วยสตางค์มีเดียก็ได้นะครับ แล้วสตางค์เนี่ยจะสแกนข่าวให้คุณแล้วคุณจะไม่โดนหลอก อยากดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดียจะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube เท่านั้นครับ ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ จะกลับมาไลฟ์สดในวันเสาร์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนสัปดาห์แรกในเดือนสิงหาคมนี้จะยังไลฟ์สดในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม และอาทิตย์ต่อๆไปจะกลับมาเป็นวันเสาร์เวลาเดิมครับ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง และเบอร์เดิมด้วย ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ที่ไลฟ์สดช่องสตางค์มีเดียนะครับ